ออกมาตรงนั้น
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพร สว่างแดนดินครับ ขอบคุณครับทุกกำลังใจที่มอบให้อัมพร สว่างแดนดินมาโดยตลอด ในการเฮ็ด YouTube สวัสดียามมื้อเช้าครับ ประเทศไทยครับ กรุงเทพมหานคร พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศเด้อ สวัสดีครับ ต่างประเทศในประเทศครับ เพื่อนๆเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี เพื่อนๆที่เฮ็ด YouTube ครับพี่น้อง กำลังใจก็มาจากเพื่อนๆนี่แหละครับ ก่อนอื่นก็ถ้าในคลิปนี้อัมพรจะเว้าเรื่อง Google AdSense เยี่ยม มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว Google AdSense ก่อนอื่นก็อันดับแรกก็ขอบคุณครอบครัวครับที่เป็นกำลังใจมาให้ตลอดในการเฮ็ด YouTube ครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนตั้งแต่เฮ็ดมื้อแรกนั่นล่ะเฮ็ดมาให้หยัง YouTube เฮ็ดหยังได้อิหยังก็อยากเฮ็ดเนาะครับเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแหมมันเป็นตาม่วนเนาะ <laughs> อีหลีเด้เฮ็ด YouTube ม่วนเด้ครับหมู่ก็หลายสามปีพี่น้องปีแรกกฎเกณฑ์ YouTube คือหนึ่ง หนึ่งพันผู้ติดตาม สี่พัน ชั่วโมงภายใน สามร้อยหกสิบห้า วันหรือว่าหนึ่งปี ผ่านเกณฑ์ YouTube จะต้องผ่าน หนึ่งพัน ผู้ติดตาม สี่พัน ชั่วโมงสาธารณะ ภายในหนึ่งปี ถึงจะผ่านเกณฑ์เปิดสร้างรายได้ของ YouTube สามปีเป็นยังไง สามปีปีแรกบ่ผ่านพี่น้องมาถึงปีปุ๊บชั่วโมงตัด ปีที่สองก็ยังบ่ผ่านชั่วโมงก็ตัด มาปีที่สามผมเปิดช่องปีสองพันสองร้อยยี่สิบ <coughs> ไอ้สองสองอ่าสองปีสองพันยี่สิบพี่น้องสองพันสองร้อยยี่สิบตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสาม สามปีพี่น้องเข้าปีที่สามสเปซสปาไปเรื่อยครับจักสิเฮ็ดคลิปแนวใดคนยังสิเบิ่งเขาเจ้าคือเบิ่งหลายแท้เพราะว่าก็อยากเฮ็ดเฮ็ดไปก็เข้าปีที่สามพี่น้องจังรู้ว่าเจ้าของสิเฮ็ดแบบใดคลิปก็ได้คอนเทนต์พี่น้องคอนเทนต์สำคัญที่สุดเฮ็ดจั่งใดคลิปน่าสนใจอ่าให้เขาเจ้าน่าสนใจว่าต่อไปปีที่สามยังผ่านพี่น้องก็ขอบคุณน้อง ที่เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายนะครับไปเบิ่งคลิปข้างล่างเลยครับ น้องแต่ละคนครับแต่ละท่านที่ว่าผมไปถ่ายคลิป จะขออนุญาตเพื่อนเบิดละครับ นั่นแหละครับผ่าน ก็เป็นกระแสครับ คลิปคลิปช่วงใดที่มีกระแสคลิปนั้นจะดังพี่น้อง ตอนนี้กำลังเก็บรายได้อยู่เก็บเก็บเหรียญ เก็บเหรียญ Google AdSense นี่ครับ ส่งมาแล้วครับสามสัปดาห์ <coughs> ผ่านผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน สี่พัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปีเปิดสร้างรายได้ ลงทะเบียน Google AdSense พี่น้อง Google AdSense นี่ จะต้อง อัปโหลดสำเนา บัตรประชาชนด้วยพี่น้อง ถ้าผู้ใดผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ย บัตรประชาชน <coughs> ที่เป็น ล่างๆพี่น้อง ภาษาอังกฤษสำคัญที่สุด ใช้ชื่อภาษาอังกฤษ พร้อมกับ นี่ครับเป็นบ่ ซื้อซื้อผมบอกภาษาอังกฤษนะครับ บ่ยากว่ากรอกภาษาอังกฤษกรอกตามบัตรประชาชนนั่นแหละพี่น้อง ถ้าบัตรประชาชนพี่น้องมั่วๆนะครับภาษาอังกฤษนี่ไปทายใหม่เพราะจะต้องอัปโหลด ยืนยันตัวตนขั้นตอนสุดท้ายถึงจะผ่าน ถึงจะได้ ครบสิบเหรียญ Google AdSense จะส่งพินมาให้ครับพี่น้อง รหัสอยู่ในนี่ครับ หกตัวอยู่ในนี่ กรอกเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี่ ได้เมื่อวานนี่ครับกรอกเรียบร้อยแล้ว พิน ครบสิบเหรียญเพิ่นยังสิส่งมาให้ ส่งมาประมาณสามสัปดาห์ครับพี่น้องสามสัปดาห์ Google AdSense ทุกคนใน YouTube ก็คือ เอาอีหลีครับพี่น้องนี่ต้องตัวนี้แหละสำคัญที่สุด ครบสิบเหรียญ Google จะส่ง พินมาให้ หลังจากนั้นก็ จะได้รับอีกที่ก็ร้อยเหรียญพี่น้อง ร้อยเหรียญ ย่ำได้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวพ่อร้อยเหรียญ <laughs> เฮาบ่ดังเฮาเฮ็ดจังเฮาจับสู้สิได้ร้อยเหรียญบ่แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้องมือใหม่ สู้กันไปครับ อยากผ่านเกณฑ์ลงคลิปหลายๆ คลิปน่าสนใจคอนเทนต์ YouTube เปิดแล้วนะครับ สี่ หนึ่งรายได้ หน้าโฆษณารายได้ช็อต คลิปช็อตก็เปิดสร้างรายได้ ยังกระสร้างรายได้ครับพี่น้องสี่อย่างนี่ล่ะ ทำบ่ผิดถ้าผ่านเกณฑ์ท่านสิรู้เอง แล้วก็ YouTube มันสิแนะนำ แนะนำวิธีการเฮ็ดแบบใดคลิปแบบใดคน อ่ จะได้เบิ่งคลิปเฮา คลิปไหนที่น่าสนใจแล้วก็อย่าผ่านผิดหลักเกณฑ์ชุมชน คอมเมนต์ สุภาพ นะครับเด้อกฎเกณฑ์บ่ได้ก็เบิ่งเบิดนั่นล่ะอ่านเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าก็ ระวังกับลิขสิทธิ์เพลงครับพี่น้อง อย่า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 ไป อย่าไปเอาเพลงลงดีที่สุดมาต่อไป นี่ครับมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเบิ่งได้รับแล้วครับพิน Google AdSense เก็บเหรียญบัดนี้พี่น้องยามใดสิได้ร้อยเหรียญก็อยู่กับพี่กับน้องกันล่ะ สิเมตตาอัมพร สว่างแดนดิน <laughs> โอ้ยส่วนสิได้ร้อยเหรียญพี่น้องนี่นะครับ มาแล้วครับพี่น้อง เออ มาแล้วมาแล้วแถว สุดยอดพี่น้อง ก็อยากเป็นกำลังใจทุกคนครับพี่น้อง เป็นกำลังใจทุกคนนั่นล่ะ ที่เฮ็ด YouTube ปีนี้บ่ผ่านปีหน้าเอาไหมอำพรยังสามปีเนาะคิดเบิ่งติล่ะ สามปีครับพี่น้องลงดูๆปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไปชมคลิปเพื่อนๆแต่มีโฆษณาก็เบิ่งโฆษณาเพิ่นแหน่ เพิ่นสิได้มีกำลังใจ ในการลงคลิป คือเจ้าของนั่นล่ะโฆษณาเขาบ่เบิ่ง บ่เบิ่งโฆษณาหมู่หมู่มันสิได้เงินเนาะสร้างเว้า <laughs> แม่นบ่ล่ะ โอ้ยสิเบิ่งแต่ คลิปกันกันบ่ เบิ่งโฆษณากันนำได้แหม อัมพรไปเยี่ยมยามบ้านใดอัมพรสิเบิ่งโฆษณานี่พี่น้อง กำลังใจเพื่อน กำลังใจนะครับ มาแล้ว AdSense ก็นี่แหละครับประสบการณ์เราประสบการณ์แสดงความดีใจนำ พี่ๆผู้ใดๆกันเด้อ ตอนนี้อัมพรได้แล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกกำลังใจที่มอบให้ ขออนุญาตลงคลิป พี่น้องอัมพร สว่างแดนดินครับ จังใดก็คือเก่าแล้วครับเพื่อนใหม่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ สองสามมื้ออัมพรจะไปพยายาม เพื่อนเก่าให้กำลังใจหน่อยโดนครับ ไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ซ้ำนี่แหละสวัสดีครับ